นี่หวัดดีครับหวัดดีช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็ มีรถพี่วินนะครับ รถพี่วินบอกว่ามันมีไฟแดงโชว์นะครับ ที่หม้อน้ำนะ ไฟหม้อน้ำสีแดงมันโชว์นะครับนี้ก็เลย มาดูแล้วนะครับว่าหม้อน้ำมันรั่วนะ หม้อน้ำมันรั่วตรงนี้นะครับนี่นะ อาจจะไม่ค่อยเห็นหรอกนะแต่ว่าโอเคแล้วเช็คแล้วว่ามันรั่ว เราเติมน้ำลงไปมันหยดไหลทิ้งตรงนี้เป็นกองเลยออกมาตรงนี้นะเป็นกองๆเลยนะ นี่ผมก็ทำการซื้อหม้อน้ำมาเปลี่ยนใหม่นะครับ คือก็เอาหม้อน้ำ แบบ ที่มีฝาปิดแบบธรรมชาตินะมาใช้นะครับไม่ได้ใช้ฝาหม้อน้ำแบบนี้นะครับ ก็คือเอารุ่น รุ่นตัวแรกๆมาใช้นะครับคือเป็นเป็นเป็นฝาหม้อน้ำคล้ายๆของรถยนต์แบบนี้นะ เนี่ย เนี่ยนะเปลี่ยนเสร็จแล้วนะ ใช้ตัว ใช้ฝาแบบตัวเก่านะครับ เนี่ย ของเดิมมันเป็นแบบนี้นะครับ คือตัวเดิมแบบเนี้ยมันจุกจิกปัญหาของมันชอบ นะ ยางมันชอบขาดนะครับยางชอบขาดแล้วก็ ความร้อนชอบขึ้นนะครับผม ของของเดิมนะ นะ เนี่ยขาด นะ นะ เห็นไหม ยางชอบขาดนะครับก็เลย ไอแนะนำให้พี่เขาใส่แบบแบบตัวเก่าๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับพวกฝาหม้อน้ำไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม ถ้ารั่วก็รั่วตามพวกนี้เลยนะก็เหมือนกันนะครับไอตัวนี้เนี่ยก็ยางขาดด้วยนะครับยางขาดด้วยแล้วก็ เนี่ยมันรั่วรั่วช่วงเนี้ยนะ แถวนี้แหละเปียกเขียวหมดเลยใส่น้ำยาหม้อน้ำสีเขียวลงไปก็เขียวหมดเลยนะ ก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะเรียบร้อยนะครับผม เป็นคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับตัว แอล อี ดี นะครับ ใครรถใครมีความร้อนเกิดหรือว่าไอ้มันความร้อนมันแดงมันโชว์อะไรนะก็ ถ้าหาที่ทำไม่ได้ก็แวะมาหาผมได้นะครับก็ลองโทรมาถามได้นะ เนี่ยผมรับทำหมดนะครับพวกความร้อนพวกเครื่องอะไรพวกนี้นะ เนี่ยรถตัว แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีดิสหลังนะครับ เนี่ยเป็นรถพี่วินนะครับพี่วินป้ายป้ายเหลืองป้ายเหลืองนะ นี่นะ เรียบร้อยแล้วก็วอร์มนะครับก็ดูระบบน้ำ เช็คแล้วว่ามันปกติดีนะครับก็เหลือแต่ปิดฝาแล้วทีนี้นะครับผม นะ ที่ร้านวันนี้ก็ทำ ไอ้ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ไปเพิ่งเสร็จนะครับก็เลยมีคันนี้เข้ามาต่อนะ คันนี้เข้ามาต่อเรื่องหม้อน้ำหม้อน้ำร้อนนะครับผมไฟแดงมันโชว์นะ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ทำไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ เสร็จไปเมื่อสักพักใหญ่ๆนี่แหละ ร้อนแล้ว เส้นล่างร้อนแล้วนะครับโอเค ร้อนมากแล้วเส้นบนก็ร้อน พอๆกันโอเคนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะถ่ายให้ดูแค่ช่วงหม้อน้ำเฉยๆนะครับเพราะว่าเราซ่อมหม้อน้ำนะครับผม คือรถรุ่นรุ่นตัวใหม่ๆเนี่ยฝาหม้อน้ำมัน มันไม่ค่อยดีนะผมว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยดีนะเพราะยางมันชอบขาดแต่ว่าผมว่าฝารุ่นนี้มันทนดีนะครับใส่แล้วปุ๊บ ใส่แล้วเนี่ยฝามันไม่ค่อยเสียนะครับผมฝาหม้อน้ำนะแบบของรถยนต์อ่ะมันไม่ค่อยเสียนะครับ อ่าก็ตามนี้แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ว่าผมชอบฝาแบบนี้มากกว่าแล้วก็เปิดง่ายด้วยนะเวลาเราเปิด จะดูน้ำดูอะไรแล้วก็เปิดปั๊บมันก็ออกได้แล้วนะแต่ว่าพวกนั้นมันเป็นเกลียวนะครับกว่าจะออกได้นะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะถ่ายดูแค่นี้แหละนะครับผม